กันในคุยข่าวสิบโมง
สนับสนุนโดยบริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน ชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นอร่อยถูกใจผู้ดื่ม ดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ฟรีบรอดแบนด์ต้องได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ เพอโรมาคลินิกตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวหน้า ตึก แอล เอช Bank สาทรโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด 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 สี่ เก้า เก้า
คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้นะคะเราจะไปพูดถึงเรื่องของโครงการงานบุญกันค่ะแต่ว่าเราจะมีเรื่องเล่าให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆนะคะถึงที่มาที่ไปของงานบุญในครั้งนี้นะคะคือเรื่องเนี่ยหากย้อนไปสมัยซักพุทธกาลเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นที่เมืองไผ่สาลีซึ่งก็ตอนนั้นเดือดร้อนแล้วก็ล้มตายกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติเรื่องของภูตผีปีศาจรวมถึงอหิวาตกโรคด้วยนะคะก็เลยได้ไปกราบอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะแล้วก็พระภิกษุสงฆ์นะคะกว่าห้าร้อยรูปนะคะไปเสด็จไปโปรดระหว่างทางที่เสด็จเนี่ยชาวเมืองเขาก็มีการทำความสะอาดถนนหนทางประดับประดาด้วยดอกไม้สวยงามงดงามมากนะคะแล้วก็ด้วยอำนาจพุทธบารมีค่ะก็เลยทำให้ภัยพิบัติทั้งมวลเนี่ยหายไปหมดสิ้นเลยนะคะชาวเมืองที่ล้มป่วยหายภูตผีปีศาจก็หลบลี้หนีไปนะคะท้าวสักกะเทวราชแล้วก็หมู่เทวดาผู้ที่มีศักย์ใหญ่ก็เข้ามาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ให้สิริมงคลทั้งหลายเนี่ยบังเกิดกับชาวเมืองแบบทั่วหน้ากันเลย
และสำหรับโครงการที่เราจะพูดถึงในช่วงนี้นะครับก็คือโครงการธุดงค์ธรรมชัยอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีนะครับก็ร่วมกันสนับสนุนโดยสำนักงานขออภัยครับสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับคณะกรรมาธิการศาสนานะครับศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกวัดพระธรรมกายมูลนิธิ Dhammakaya และอีก สี่สิบสอง องค์กรภาคีเยอะมากนะครับที่ร่วมกันสนับสนุน รายละเอียดนะครับเรียนเชิญพูดคุยกับนายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ครับประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าคุยคุยข่าวสิบโมงนะคะขอเรียนถามก่อนถึงวัตถุประสงค์อันแรกเลยเรื่องของวัตถุประสงค์หลักในเรื่องของโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
คือวัตถุประสงค์ของโครงการธุดงค์ธรรมชัยในครั้งนี้นะครับคือ มีการอัญเชิญรูปหล่อพระมงคลเทพมุนีรูปหล่อทองคำแล้วก็มีคณะสงฆ์ร่วมธุดงค์ไปด้วย หนึ่งพันห้าร้อย รูปเป็นพระ หนึ่งพัน รูปสามเณรห้าร้อย รูปวัตถุประสงค์นี้ก็คือเพื่อฉลองพุทธชยันตีคือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครบ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอดีอันนี้เป็นบุญใหญ่อันหนึ่งที่เราร่วมเฉลิมฉลองในครั้งนี้นะครับประเด็นที่สองก็คือว่าเป็นการ ฟื้นฟูจิตใจสร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดิน คือทุกท่านก็ทราบว่าหลังจากที่เราประสบทั้งภัยน้ำท่วมมั่งตอนนี้ก็มีไฟมั่ง มีเรื่องความขัดแย้งอะไรต่างๆ อันนี้เป็นการฟื้นฟูจิตใจปรองดองด้วยสร้างบุญใหญ่ให้กับแผ่นดิน
ค่ะ อืม ก็ให้ปรองดองได้สำเร็จด้วย <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ ครับแล้วก็ปลุกกระแสศีลธรรมให้เกิดขึ้นด้วย
อือฮึ
ในหมู่ประชาชนและเยาวชนทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สามก็คือว่าในฐานะที่เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธ
อือฮึ
ทั่วโลกเนี่ยมองว่าไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางพุทธโลก
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างวัฒนธรรมชาวพุทธธุดงค์นี่มีมาแต่โบราณแล้ว เป็นสร้างวัฒนธรรมที่เป็นต้นแบบให้กับชาวพุทธนานาชาติด้วย
อืม ค่ะ
และสุดท้ายก็คือว่าให้สถาบันครอบครัวนะครับ
อืม
พ่อแม่ลูกหรือแม้แต่ผู้ที่บางทีก็ความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยพอพอมีงานบุญ
ค่ะ
มาสร้างงานบุญร่วมกัน
ทำกิจกรรมร่วมกันปลูกฝังให้ลูกเข้าถึงธรรมะด้วย
ครับทำกิจกรรมร่วมกัน ครับ
อือฮึ
ใช่ครับอันนี้อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลักๆสี่ข้อครับในโครงการ
ค่ะ
อืม
ธุดงค์ธรรมชัยในครั้งนี้ครับ
ครับ แล้วเส้นทางที่จะเดินธุดงค์ล่ะครับ เริ่มตั้งแต่ที่ไหนที่
เส้นทางในการธุดงค์ครั้งนี้เนี่ยก็ห้าวันนะครับห้าวันสี่คืน
อืม
ก็ตั้งแต่พูดง่ายๆว่าตั้งแต่วัดพระธรรมกายไปถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญ เริ่มตั้งแต่วันที่สองเมษายนถึงหกเมษายน
ค่ะ
วันแรกคือวันที่สองอันนี้อยู่ในเขตจังหวัดปทุมธานีครับ
ค่ะ
จากวัดพระธรรมกายนะครับไปที่เอ่อไปพักที่สนามทูปะเตมีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะผ่านฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอันนี้คงรู้จักนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปถึงทูปะเตมีผ่านถนนพหลโยธินเส้นนั้นรวมระยะทางประมาณสิบเจ็ดกิโล
อืม ค่ะ
อันนี้คือวันที่สองเมษายน ส่วนวันที่สามเมษายนนะครับ ซึ่งเป็นวันที่สองของการเดินธุดงค์เนี่ยก็ จากทูปะเตมีไปสารวิทยาครับ ก็จะผ่านถนนพหลโยธินนะครับ
อืม ค่ะ
โรงเรียนนายเรือวงเวียนบางเขนล่างสิบเอ็ด
ค่ะ
แต่จะแพ้แวะพักนิดหนึ่งที่โลตัสบางเขน
อ๋อ ค่ะ
คือก็แวะพักฉันน้ำปานะ เพราะระยะทางวันนี้สิบสามกิโลครับ
อืม
อืม
ใช่ แล้วร้อนด้วยนะคะอืม
ครับ ครับ วันที่สามคือวันที่สี่เมษายนจากสารวิทยาไปที่สนามกีฬาเทพหัสดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้วันนี้ก็สิบหกกิโลเมตรครับวันวันนี้ผ่านเส้นสำคัญหลายเส้นเลยเพราะฉะนั้นมีจุด
ค่ะ
แวะพักสองจุดครับ คือกรมขนส่งทางบกกับโรงเรียนศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ
วันนี้เส้นทางนี้คือพหลโยธินเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
จตุจักรสะพานควายอนุสาวรีย์ชัยด้วย
ค่ะ
พญาไทเข้าศรีอยุธยาประตูน้ำราชปรารภนะครับราชดำริราชประสงค์เลี้ยวเข้าแยกปทุมวันครับตรงพระรามหนึ่งเนี่ยนะครับไปสยามพารากอนมาบุญครอง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ไปที่สนามกีฬาเทพหัสดิน และจะมีพิธีจุดโคมในภาคกลางคืนด้วยที่เทพสนามเทพกีฬาเอ่อ
อืม
เทพหัสดิน
กีฬาเทพหัสดินครับ
ครับ
อืมนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เรียกว่าผ่าใจกลางเมืองเลย เพื่อให้ชุมชนได้มาร่วมกัน
ค่ะ
อืม
สร้างบุญใหญ่ปลุกกระแสศีลธรรม วันที่ห้าเมษายนซึ่งเป็นวันที่สี่อันนี้สั้นหน่อยห้ากิโลเมตร
ครับ
จากเทพหัสดินไปที่สวนกุหลาบวิทยาลัยครับวันนี้คือวันที่เข้าเยาวราช
อืม
มิตรภาพไทยจีนวัดไตรมิตรเยาวราชมหาชัยเจริญกรุง
ค่ะ
และไปพักที่สวนกุหลาบ
ค่ะ
ส่วนวันสุดท้ายคือวันที่หกเมษายนจากสวนกุหลาบไปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเส้นนี้จะผ่านตรีเพชรประชาธิปกครับข้ามสะพานพุทธเข้าประชาธิปกวงเวียนเล็กวงเวียนใหญ่เข้าอินทรพิทักษ์เข้า
อืม
อือฮึอือฮึ
เทิดไทย แล้วก็ราชมงคลปราสาทเข้าวัดปากน้ำภาษีเจริญวันนี้ประมาณหกกิโลเมตร
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเส้นทางการธุดงค์ธรรมชัยซึ่งเรียกว่าเป็นเส้นที่ผ่านชุมชนในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ทั้งหมดเลยแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นเส้นทางที่เราจัดตักบาตรที่ผ่านมาตั้งหกครั้งแล้วครับ
อืม ค่ะ
คือซึ่งเป็นเส้นเกือบเป็นเส้นเดียวกันเลย
อืม ครับ
ก็คือเส้นทางอัญเชิญพระเดชพระคุณ
อ๋อ
พระมงคลเทพมุนีทองคำนะครับรูปหล่อทองคำ
ค่ะ อืม
ซึ่ง หนักประมาณหนึ่งตัน
โอ้โหค่ะ
คือ แต่ว่าแต่ว่ามูลค่านะครับประมาณประมาณกว่าพันล้านบาทแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
คุณค่านี้ประมาณไม่ได้นะครับ
อืมใช่
อืม
ที่จะอัญเชิญ
แล้วนะคะ
ไปประดิษฐานที่พระมหาเจดีย์มหาราชมงคลในวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ
ครับจำนวนพระสงฆ์กี่รูปนะ
ค่ะ
คณะสงฆ์ที่ร่วมธุดงค์ธรรมชัยในครั้งนี้ หนึ่งพัน รูปครับเออหนึ่งพันห้าร้อย
อืม
รูปครับ
หนึ่ง
หนึ่งพันห้า
เป็นเป็น
พันห้าร้อยรูป
ร้อยรูป
พระหนึ่งพันรูปและสามเณรห้าร้อยรูป ครับที่
อืม
อ๋อ
ร่วมธุดงค์ไป ไป เรียกว่าไปพร้อมกับรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่เรียกกัน
ครับทั้งห้าวันนี้ใช่ไหมครับ
ทั้งห้าวันนี้เลยครับสองถึงหก
เริ่ม
เมษายน
เริ่มกี่โมงอะครับ
เริ่มคือแต่ละวันนี้เวลาเริ่มจะไม่เท่ากันอย่างวันแรกนี่ออกจากวัดพระธรรมกายวันนี้จะเริ่ม
ค่ะ
เก้าโมงสี่สิบห้า นาที
ค่ะ
ครับวันที่สองคือวันที่สามเมษายนออกจากทูปะเตมีนี้เริ่ม เก้าโมง
อืม
พอวันที่สี่ออกจากสารวิทยานี้เริ่ม แปดโมง
ค่ะ
วันที่ห้าเมษายนออกจากสนามกีฬาเทพศิรินเริ่ม เก้าโมง
ค่ะ
และวันสุดท้ายเนื่องจากเราต้องเข้าวัดปากน้ำเช้าหน่อย หกโมงเช้าออกจากสวนกุหลาบวิทยาลัยแล้วครับเพราะฉะนั้นแต่ละวันนี้จะไม่เท่ากันซึ่ง
อ๋อ นะคะก็
อืม
เราสามารถสอบถามได้ที่ขับสอบถามเส้นทางแล้วก็ดูจากเว็บไซต์ได้
เส้นทางใช่ไหม อืม ครับ
นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
อืม
ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี เหมือนเดิมนะครับ
อืม
อืมนะคะ
ดี เอ็มซี ดอท ที วี
ค่ะดีเอ็มซี
ครับหรือว่าศูนย์สองแปดสามหนึ่ง
ดอททีวี
หนึ่งพัน แล้วก็
ค่ะ
ศูนย์สองแปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ครับอันนี้
อืมครับ เดี๋ยว
อันนี้
อ่า
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้น
คือเส้นทาง ครับผม
ค่ะแล้วสำหรับประชาชนนะคะ
ให้นะครับ
ที่อยากจะไปร่วมงานร่วมบุญด้วยเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างคะ
อ๋อ คือคือการเดินธุดงค์ในครั้งนี้อย่างที่ท่านพิธีกรได้พูดไปนะครับว่าสมัยพุทธกาลก็มีการโปรยกุหลาบกวาดถนนหนทางครั้งนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็จะมาเทศกิจจะมาทำความสะอาดถนนก่อนธุดงค์เลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มีป้ายระหว่างทางทุกๆหนึ่งร้อยเมตรจะมีป้ายบอกตลอดเช่น
ค่ะ
หนึ่งร้อยเมตรแรกสองร้อยเมตรหนึ่งกิโลเมตร หนึ่งจุดหนึ่ง ไปจนถึงห้าสิบเก้ากิโลระยะทางห้าสิบเก้ากิโลเมตร ทุกๆเส้นทางจะมีการโปรยกลีบกุหลาบตลอดเลย คือโปรยกุหลาบตลอดโดยคณะกรรมการจัดงานเนี่ยครับจะจะเตรียมไว้ให้
อือฮึ
คราวนี้ท่านสาธุชนที่มาเนี่ยก็ ไม่จำเป็นต้องนำมาก็ได้แต่ขอให้มาร่วม
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำชี้แจงซึ่งระหว่างที่พระทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย รูปเนี่ยแถวยาวประมาณเกือบสามกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือผู้ที่เคยร่วมงานธุดงค์ในครั้งแรกหกจังหวัดนะครับเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเห็นภาพแล้วจะไม่ไม่ประทับใจไม่เกิดความศรัทธาเนี่ยเป็นไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นจึง
อืม
อืม
อยากให้ท่านสาธุชนประชาชนมาร่วมกัน เยอะๆนะครับแล้วก็ตัวเราก็ได้บุญด้วยได้ต้อนรับพระธุดงค์ด้วยได้โปรยกลีบกุหลาบ ซึ่งที่เราบอกว่าเส้นทาง ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ครั้งนี้พอเราโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับคณะพระธุดงค์ซึ่งนั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย
อืม
ค่ะ
เส้นทางชีวิตเราก็จะโรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วครับอัน
อืม
อืม
นี้ประเด็นแรกคือญาติโยมได้มาได้มาโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับพระธุดงค์
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่สองคือว่าจุดพักค้างต่างๆ ตามที่ผมได้เรียนไปว่าแต่ละวันเนี่ยมันมันมันประมาณ
ค่ะ จะมีจุดพักด้วย
สิบเจ็ดกิโลสิบสามกิโลสิบหกกิโลเนี่ยจะมีจุดพัก
ค่ะ ค่ะ
พักค้างด้วยแล้วก็จุดพักระหว่างทางด้วย
อือฮึ
อย่างวันแรกเนี่ย วันที่สองเมษายนเนี่ย
ครับ
พักที่โฮมโปรรังสิต นะครับวันที่สามเนี่ยก็พักที่โลตัสบางเขน
ครับ
วันที่สี่เมษายนพักระหว่างทางที่กรมขนส่งทางบก
ค่ะ
วันที่ห้านี่ก็วัดไตรมิตรอันนี้ก็มาถวายน้ำปานะได้ ถวายอาหารได้แล้วก็พระธุดงค์ในฉันมื้อเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยก็มาถวายภัตตาหารได้
ครับสั้นๆครับปิดถนนไหมฮะ
เออไม่มีการปิดถนน
ไม่มีปิดถนน
เพราะว่าพระธุดงค์เดินแถวเรียงเดียว
อ่าโอเค
แล้วญาติโยมนั่งบนฟุตบาทพระนี่นั่งเดินมาถนนเพราะฉะนั้นกินพื้นที่ถนนมาประมาณไม่เกินหนึ่งเมตรครับ
ครับผมถ้างั้นก็ไปร่วมงานบุญกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็สนใจอยากจะไปร่วมบุญกันในครั้งนี้วันที่
ครับ
สองถึงหก เมษายนนะคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 นะคะหรือว่าถ้าจะสะดวกเข้าเว็บไซต์ก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับท่านนายแพทย์
พรชัยพิญญพงศ์นะครับประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะมาติดตามคุยคดีตีข่าวกันสักครู่ค่ะ